เรื่องหมีหมีวันนี้ หมีเจ้าหญิงแสนสวยอยู่อย่างมีความสุขมานานแสนนาน หมีมั่นใจ มีโลกสวย แต่แล้ววันหนึ่ง เรื่องไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น โลกที่เคยสดใส มั่นใจก็เปลี่ยนไป จู่ๆก็รู้สึกหมองหม่นไร้ค่า ไม่กล้าเข้าใกล้เจ้าชายคนรัก เริ่มหวาดระแวง เสียความมั่นใจในตัวเอง หมีเกิดความกลัว เวลาเดินผ่านพัดลม หมีมีกลิ่นปลาหมึกแห้ง ปลาเค็ม บางทีก็มีกลิ่นอับชอบกล หมีกลายเป็นหมีเหม็น หมีมีกลิ่น ไม่รู้จะไปถามใคร จะหาหมอก็อายอาย ปัญหานี้จะหมดไปด้วย VS-Sense สามารถตรวจน้องหมีได้เองง่ายๆ ปลอดภัย สบายสบาย รอแป๊บเดียวก็รู้ผล ถ้ามีการเปลี่ยนสี แสดงว่ามีความเสี่ยงต่อการติดเชื้อแบคทีเรีย หรือปรสิต ถ้าไม่มีการเปลี่ยนสี แสดงว่ามีความเสี่ยงต่อการติดเชื้อรา หรือเกิดการตกขาว พอรู้ผลก็ซื้อยาได้ตรงกับอาการ ไม่ต้องกินยาเกินความจำเป็น รักษาได้ตรงจุด หมีที่เคยเหม็น กลับมาน่ารักน่าชัง คืนความสดใสให้กับหมี พร้อมความมั่นใจด้วย VS-Sense